ชาวมิถุนนะคะมีดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะในวันที่ 23 สิงหาคมมีการย้ายภพเรือนของดาวเสาร์แต่เป็นแบบไม่ปกตินะก็คือถอยหลังนะคะส่งผลอย่างไรกับชาวมิถุนบ้างไปอัปเดตกันได้นะคะฝากกดติดตามติดกระดิ่งไว้นะคะจะได้ไม่พลาดเวลามีการอัปเดตดวงดาวนะมาเล่าสู่กันฟังว่าส่งผลอย่างไรกับชาวมิถุนสำหรับดาวเสาร์นะคะในทางโหราศาสตร์ไทยของชาวมิถุนนะคะก็คือเป็นตัวแทนเจ้าเรือนมรณะนะคะก็คือเวลาเขาขยับไปไหนก็พกความหมายของคำว่ามรณะไปด้วยนะคะสำหรับในเรื่องแรกนะคำว่ามรณะนะคะเป็นความหมายเรื่องการเปลี่ยนแปลงนะคะเรื่องราวของต่างชาติต่างภาษาการเดินทางการจบลงหรือแวดวงการป่วยความเจ็บการพลัดพรากได้นะคะที่ผ่านมาเดือนพฤษภาคมดาวเสาร์โคจรไปอยู่ในเรื่องงานของชาวมิถุนดังนั้นในช่วงดังกล่าวก็อาจจะเป็นการเปลี่ยนแปลงนะคะความผันผวนเรื่องงานในช่วงนี้นะคะก็โคจรย้ายอีกครั้ง 23 สิงหาคมนะเป็นการโคจรแบบถอยหลังนะคะก็ย้ายภพเรือนเข้าสู่ภพเรือนสุภะนะโดยเป็นความผิดปกตินะปกติก็เหมือนคนเราเดินนะคะก็เดินไปข้างหน้านะเพื่อย้ายภพเรือนเพื่อก้าวหน้าแต่รอบนี้นะคะดาวเสาร์ถอยหลังเข้าสู่ภพเรือนความสุขความเจริญของชาวมิถุนนะคะส่งผลในข้อแรกนะคะก็คือเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการจบวาระจบลงนะช่วงนี้เมื่อถอยหลังนะคะทำให้ชาวมิถุนเกิดสภาวะยืดเยื้อบางอย่างนะเช่นการรอคอยการจะเปลี่ยนแปลงหรือว่าเรื่องราวบางอย่างเกิดความคลุมเครือไม่ชัดเจนในช่วงนี้นะคะ การงานในเชิงต่างชาตินะจะมีลักษณะการผันผวนมากนะคะเนื่องจากเขาเป็นเจ้าเรือนมรณะแล้วไปถอยหลังอยู่ในภพสุภะนะมันก็คือเรื่องความเจริญนะคะเรื่องสิ่งที่เป็นความก้าวหน้าโดยเฉพาะเชิงทางไกลต่างชาติทางภาษานะช่วงนี้ถือว่าอาจจะอยู่ในจุดที่ทำของเก่าของเดิมนะคะเป็นสภาวะการประคองตัวนะหรือทำอะไรในเชิงซ้ำๆเดิมๆอยู่นะเนื่องจากเป็นความผิดปกติของดาวเสาร์นะคะชาวมิถุนนะคะยังคงมีดาวพฤหัสดาวการงานทับลัคนานะถือว่าหน้าที่การงานก็มีอยู่นะคะเนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ยสัมพันธ์กับตัวตนนะก็ถือว่าจะมีภารกิจหน้าที่การงานแต่ปะปนไปด้วยเรื่องของความเปลี่ยนแปลงนะคะไม่ว่าจะเป็นการจบสัญญาบางอย่างก็เกิดการปรับตัวเปลี่ยนแปลงโยกย้ายทางการงานได้หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ในเชิงผู้สนับสนุนเกื้อหนุนทางการงานการค้ามันมีรูปแบบเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะเนื่องจากความผันผวนของดาวเสาร์ในช่วงนี้นะคะเป็นความผันผวนนะคะอาจจะได้ประโยชน์บางอย่างจากเรื่องสิ่งเก่าสิ่งเดิมได้บางท่านก็คือการเอาความสามารถเก่าเดิมนะคะงานเก่ามาต่อยอดนะหรือสิ่งที่ทำค้างไว้ในอดีตนะคะช่วงนี้อาจเอามาทำเป็นลักษณะการแก้ไขดัดแปลงช่วงนี้ก็สามารถหาเงินได้จากทรัพยากรเก่าๆเดิมๆไม่ว่าจะเป็นการงานเครดิตทางการงานการค้านะคะเป็นความหมายเรื่องการเกี่ยวข้องกับสินทรัพย์ได้นะคะก็คือเอาของเก่ามาทำใหม่นะคะได้ประโยชน์บางอย่างจากการแปรรูปแปรสภาพนะหรือเอาสินทรัพย์ไป เปลี่ยนเป็นทุนนะคะหรือปรับปรุงตกแต่งเราเติมเพื่อนำไปหาประโยชน์ต่อนะเรียกว่าชาวมิถุนก็มีสภาวะการผันผวนเปลี่ยนแปลงนะคะการดัดแปลงต่างๆเรียกว่าเป็นช่วงที่ชีวิตเหมือนมีทั้งสิ่งใหม่และสิ่งเก่าปะปนอยู่ในช่วงนี้นะคะเรียกว่า กลางเก่ากลางใหม่สำหรับในข้อที่2นะคะดาวเสาร์โคจรถอยมาอยู่กับราหูเป็นคู่มิตรนะคะก็อยู่ในภพเรือนความเจริญก้าวหน้าดังนั้นความก้าวหน้าบางอย่างช่วงนี้ก็มีได้โดยเฉพาะอยู่ตรงข้ามกับภพเรือนเพื่อนสังคมนะคะชีวิตมักมีเรื่องของการก่อเกิดการรวมตัวนะบางทีเป็นความโดดเด่นเชิง connection นะคะเพื่อนฝูงเกื้อหนุนในบางส่วนนะรวมทั้งเรื่องราวความเกื้อหนุนบางอย่างก็เกิดขึ้นจากเรื่องพี่ๆน้องๆนะคะหรือการทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมได้เรียกว่าชาวมิถุนนะคะก็ยังหาประโยชน์ได้จาก connection นะคะโดยในช่วง 23 สิงหาคมไปนะการมีกลุ่มมีทีมมี connection ต่างๆมันอาจจะส่งผลดีกับการงานของชาวมิถุนนะคะเรียกว่าเราหาประโยชน์ได้จากเรื่องคนรู้จักนะคะคนบอกต่อคนแนะนำนอกจากนี้นะคะมันเป็นความหมายเชิงเดินทางได้ด้วยนะชาวมิถุนอาจจะมีการเดินทางบ่อยขึ้นนะคะเดินทางไกลเดินทางต่างจังหวัดต่างประเทศได้ในช่วงนี้เช่นกันสำหรับความที่ดาวเสาร์ถอยหลังนะคะการเดินทางก็มักจะเกี่ยวข้องกับสถานที่ซ้ำๆนะคะการเดินทางกลับไปยังสถานที่เดิมๆในอดีตเพื่อแก้ไขปัญหาหรือปิดจบการงานหรือการเดินทางมักวกไปวนมาเป็นไปในเชิงภารกิจได้นะเรียกว่าชาวมิถุนก็ยังคงมีเรื่องราวเหล่านี้ปะปนอยู่นะคะสำหรับดาวคู่มิตรใหญ่หากเราพูดในภพเรือนสุภะเนี่ยมันหมายถึงการลงทุนได้นะชาวมิถุนก็อาจจะมีการลงทุนใช้เงินนะคะเพื่อหวังผลบางท่านก็เป็นการลงทุนระยะสั้นนะคะเรียกว่าไปสนใจการต่อยอดการศึกษาการเพิ่มพูนทางการเงินหรือสนใจเรื่องการลงทุนในอนาคตเป็นพิเศษนะเนื่องจากอยากให้สิ่งที่เรามีมันงอกเงยนะคะหรือบางครั้งก็คิดไปถึงความมั่นคงลูกหลานบริวารทำให้ชาวมิถุนก็มีลักษณะการลงทุนระยะสั้นได้เป็นสิ่งที่ต้องระวังในเชิงผู้หลักผู้ใหญ่นะคะเนื่องจากภพสุภะก็คือเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่ผู้สนับสนุนบุพการีคนที่มีอำนาจเหนือเรานะคะชาวมิถุนมีดาวผันผวนอยู่ช่วงนี้จึงเป็นได้ที่เกิดการเปลี่ยนผ่านนะคะการเปลี่ยนผู้บริหารการเปลี่ยนคนสนับสนุนหรือแม้แต่เรื่องของการวางตัวการติดต่อรับงานการมีผู้อุปถัมภ์นะถือว่าต้องระวังเรื่องการวางตัวหรือมันก่อเกิดความเปลี่ยนแปลงได้ในช่วงดังกล่าวนะคะสำหรับในข้อสุดท้ายนะคะเมื่อดาวเสาร์โคจร ถอยหลังไปนะคะก็จะออกจากดาวอังคารคู่ศัตรูนะทำให้ชาวมิถุนนะคะถือว่าภารกิจเรื่องครัวเรือนเรื่องสินทรัพย์เรื่องบ้านเรื่องรถนะคะที่ดูแลรับผิดชอบหรือที่ผ่านมามันมีช่วงจังหวะใช้เงินซ่อมแซมก็ถือว่าจะค่อยๆดีขึ้นนะเรียกว่าควบคุมได้ดีขึ้นนะหรือว่าสิ่งที่เราลงทุนกับการซ่อมแซมใช้จ่ายต่างๆสามารถเอากลับมาใช้งานต่อได้ในช่วงหลังวันที่ 23 นะคะเป็นจังหวะที่ดาวอังคารก็คือดาวลาภผลนะคะเมื่อคู่ศัตรูออกไปก็ทำให้ชาวมิถุนได้ประโยชน์จากดาวอังคารที่เป็นมหาจักรอยู่ในภพเรือนพันธุนะจึงมีลักษณะการหาเงินนะคะที่เกี่ยวข้องกับการใช้บ้านใช้รถที่โดดเด่นนะบางทีจะได้เงินก้อนได้งานใหญ่นะคะหรือใช้ เรื่องสินทรัพย์ในเชิงหาเงินแบบก้าวกระโดดได้ก็คือได้เงินมากได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกี่ยวข้องกับวงการอสังหาวงการยานยนต์ก็ได้หรือชาวมิถุนมีแนวโน้มได้ข้าวของชิ้นใหญ่แต่มาพร้อมกับภาระหนักหน่วงได้นะเช่นผ่อนชำระระยะยาวนะคะได้บ้านได้รถได้ที่ดินนะหรือมีจังหวะเปลี่ยนใหม่พอดีนะทำให้ชาวมิถุนมีภารกิจเกี่ยวข้องครัวเรือนการแบกรับที่เยอะด้วยเนื่องจากดาวอังคารนะคะเป็นเจ้าเรือนอริด้วยนะช่วงนี้ก็จะได้มาตรฐานมหาจักรนะคะก็คือ รายจ่ายเยอะนะความรับผิดชอบสูงนะคะหรือว่าหลายสิ่งที่เป็นเรื่องเกี่ยวกับบ้านช่องครัวเรือนครอบครัวมันมาเป็นภาระของชาวมิถุนที่เยอะเป็นพิเศษนะคะสำหรับดาวเสาร์นะคะเป็นเจ้าเรือนมรณะในความหมายเชิงสุขภาพนะมันก็บ่งบอกได้เช่นกันนะคะเมื่อโคจรผิดปกติในภพเรือนสุภะนะคะชาวมิถุนก็อาจจะมีเรื่องราวนะคะโรคภัยประเภทวนเวียนนะบางท่านก็ปวดหลังปวดคอบ่าไหล่นะคะหรือมีปัญหาเรื่องราวกระดูกเส้นเอ็นและฟันในช่วงนี้ได้เนื่องจากความที่โคจรถอยหลังนะทำให้เรื่องราวเก่ามันวนกลับมาใหม่นะคะหรือก็มีเหตุนะดูแลสุขภาพเพิ่มขึ้นเนื่องจากดาวมรณะนะคะก็คือความหมายเชิงโรคภัยไข้เจ็บได้นะคะเป็นความหมายเชิงลาภผลนะคะประเภทของเก่าเก็บนะคะอะไรที่สะสมไว้หรือสิ่งที่ถือครองไว้นั่นแล้วก็เกิดมูลค่าเพิ่มได้เนื่องจากดาวมรณะมาอยู่ในสุภะนะคะทำให้ชาวมิถุนบางครั้งก็ได้โชคลาภแปลกๆนะคะเรื่องราวมรดกสินทรัพย์พินัยกรรมนะอาจจะเป็นช่วงที่ชาวมิถุนได้ประโยชน์นะคะหรือก่อเกิดการแบ่งสรรปันส่วนใหม่เอามาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้เกิดประโยชน์นะคะหรือการทำธุรกิจประเภทกงสีมีการแบ่งสรรปันส่วนกันใหม่นะเนื่องจากเกิดความเปลี่ยนแปลงผันผวนของดาวเจ้าเรือนนี้นะคะสำหรับดาวเสาร์นะคะจะโคจรวิปริตนะคะก็คือถอยหลังเริ่มตั้งแต่ 23 สิงหาคมยาวนานไปถึง 13 กุมภาพันธ์ปี 69 นะคะไปผันผวนอยู่ในเรื่องสุภะนะคะชาวมิถุนระมัดระวังความผันผวนอย่างที่บอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องต่างชาติต่างภาษาการลงทุนนะคะสิ่งใดที่เป็นเรื่องความอยากเจริญก้าวหน้าอยากสำเร็จเร็วอันนี้ต้องระวังด้วยเพราะบางทีก็ถูกคนไม่หวังดีเอาสิ่งเหล่านี้มาเป็นเป้าหมายเป็นตัวล่อนะคะระมัดระวังเรื่องการลงทุนในส่วนหนึ่งด้วยนะคะสำหรับในปีหน้านะคะ 13 กุมภาพันธ์ 69 ไปแล้วนะคะดาวเสาร์ก็โคจรเดินหน้าเข้าสู่ภพเรือนการงานของชาวมิถุนอีกครั้งนะคะบ่งบอกถึงช่วงนี้นะคะก็จะเป็นจังหวะล่าช้านะคะยืดเยื้อรอคอยในเชิงความก้าวหน้าและในปีหน้านะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งโดยเฉพาะเรื่องหน้าที่การงานภารกิจชีวิตประจำวันของชาวมิถุนเนื่องจากดาวเสาร์ที่โคจรย้ายนะคะเป็นช่วงที่ดาวเสาร์นะคะเป็นความผันผวนไม่ปกตินะคะก็ส่งผลกับทุกราศีก็ขึ้นอยู่ว่าดาวเสาร์นั้นเป็นเจ้าเรือนอะไรนะคะสำหรับชาวมิถุนก็ให้ไว้ทั้งแง่มุมนะคะที่จะสามารถเป็นเชิงบวกและสิ่งที่ต้องระวังเพื่อไว้เตือนใจนะคะเป็นภาพรวมดวงดาวนะคะจะดีมากดีน้อยอย่างไรดวงชะตาก็คือพื้นดวงนะหรือว่าบุญวาสนาของแต่ละท่านมันก็แตกต่างกันไปก็จะได้รับผลไม่เท่ากันนะคะให้เป็นข้อมูลไว้สำหรับชาวมิถุนพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ